คุณครูอนงรักษ์ สอนพงษ์ ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา ประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านท่าลี่ ปีพุทธศักราช 2518 มัธยมศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนท่าลี่วิทยา ปีพุทธศักราช 2521 อนุปริญญา ปวช 3 เกษตรกรรม วิทยาลัยเกษตรจังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2524 พิเศษประกาศนียบัตรการศึกษา ปีพุทธศักราช 2530 ศึกษาด้วยตนเอง มัธยมศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนท่าลี่วิทยา ปีพุทธศักราช 2521 อนุปริญญา ปวช 3 เกษตรกรรม วิทยาลัยเกษตรจังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 2524 พิเศษประกาศนียบัตรการศึกษา ปีพุทธศักราช 2530 ศึกษาด้วยตนเอง ประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม ปีพุทธศักราช 2533 ศึกษาด้วยตนเอง ปริญญา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต ประถมศึกษา วิทยาลัยครูเลย ปีพุทธศักราช 2537 ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2526 โรงเรียนบ้านวังเหลา ตำบลนายูง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ย้ายโรงเรียน วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2528 ดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านปากยาง อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2533 ดำรงตำแหน่งครูสองโรงเรียนบ้านท่าลี่ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย ถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการทั้งหมด 39 ปี 8 เดือน 29 วัน ความภาคภูมิใจในอาชีพข้าราชการครู ตลอดระยะเวลาที่รับราชการจนเกษียณอายุราชการ ภูมิใจที่ได้เกิดมา ภูมิใจที่ได้เป็นครู ภูมิใจที่ยังมีชีวิตอยู่ คำกล่าวอำลา ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมมุทิตาจิต ขอบคุณทุกท่านที่มาด้วยใจ คติ ข้อคิดที่อยากจะฝากต่อลูกๆ ครูรุ่นใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป การทำงานที่จะสำเร็จได้คือ ลงมือทำ ทำทีละอย่าง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ
เพื่อนครูโรงเรียนบ้านท่าลี่ทุกคน ครับ ผม นายกองศิลป์นนวาดวันนี้ มีความยินดีที่ทุกท่าน ได้จัดให้มีงานวันอำลาวันนี้ สำหรับ ผมและเพื่อนครูอีก2 คนครับ ต้อง ขอขอบคุณ ทางโรงเรียน โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการและ ท่านรอง ได้เป็นภาระ ขออนุญาตพูดประวัติคร่าวๆให้ เพื่อนครูได้รับฟัง พอสังเขปผมเองเกิดที่บ้านอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยแล้วก็ได้เข้าเรียนในระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่7ที่โรงเรียนชุมชนบ้านอาฮีจากนั้นก็เข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ที่โรงเรียนท่าลี่วิทยาจากนั้นก็ศึกษาต่อที่เลยพิทยาคม แล้วก็เข้าเรียนในระดับปริญญาตรีสาขาคณิตศาสตร์ที่วิทยาลัยคณาสวัสดิ์ จังหวัดมหาสารคามแล้วก็จบการศึกษาในปี 2526 โดยบรรจุครั้งแรกตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่ โรงเรียนบ้านทรัพย์สมบูรณ์เป็นครูอยู่ที่นั่นได้ 3 ปี ก็มีโอกาสได้ย้ายมาอยู่จังหวัดเลย โดยย้ายมาอยู่ที่ โรงเรียนบ้านห้วยคัง อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย จากนั้นก็ย้ายมา ที่ โรงเรียนชุมชนบ้านปากห้วยและโรงเรียนบ้านท่าลี่ ในวาระสุดท้าย ผมได้เข้าศึกษาต่อในระดับ ปริญญาโทสาขา คณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย แล้วก็จบการศึกษา ในปี 2549 จากนั้น ก็ได้รับการแต่งตั้งจากสพฐ.ให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการประเมินผลงานทางวิชาการ การทำหน้าที่อันทรงคุณค่านี้มีความภาคภูมิใจในความเป็นครู ก็คือการเป็นครูที่ดี อยู่โรงเรียนบ้านท่าลี่ อยู่กับบรรดาลูกหลาน นักเรียนที่น่ารัก อยู่กับ ครูอาจารย์ น้องๆลูกหลานที่น่ารักทุกคน ผม ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นครูที่นี่ ก่อนที่จะหมดภาระหน้าที่ในวันนี้ ขออนุญาต อยากจะให้พวกเรายึดหลัก3อย่างในการทำหน้าที่ เพราะหน้าที่ของตัวเองนั้นจะต้องทำที่บ้าน แล้วก็ทำที่โรงเรียน ไปพร้อมๆกัน หน้าที่ที่หนึ่งก็คือการดูแลตัวเอง ให้เป็นผู้ที่ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต ที่เข้มแข็ง แข็งแรง ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเราให้สามารถยืนหยัด และใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติได้ อันที่สองก็คือ การดูแลคนที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวเรา คนที่อยู่ในงานของเรา ให้เขาเหล่านั้น มีความสุข กับการที่ได้อยู่กับตัวเรา และประการสุดท้าย จากสิ่งสองสิ่งที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น ก็คือการอยู่กับงาน ซึ่งเป็นหน้าที่หลัก ในเมื่อเราเข้ามาเป็นครูแล้วเนี่ย เราก็ควรจะพอใจในอาชีพ ของครู วันนี้เป็น วาระสุดท้ายของการ ทำหน้าที่ ของเรือจ้าง ผมได้ทำ ในสิ่งที่ผมปรารถนาดีที่สุดแล้ว ต้อง ขอขอบคุณ ทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการท่านรองคณะครูอาจารย์คณะครูลูกหลานทุกคนและกรรมการนะ ที่ท่านได้ มีงานวันนี้ขึ้น ก็ขอให้ทุกท่าน จง มีแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาพันธ์ กาญจนโกมล ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านท่าลี่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 7 เมื่อพุทธศักราช 2517 ที่โรงเรียนบ้านท่าลี่พดุงราชวิทยาคาร จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 เมื่อพุทธศักราช 2520 ที่โรงเรียนท่าลี่วิทยา จบการศึกษาปกศต้นที่วิทยาลัยครูเลย เมื่อพุทธศักราช 2523 ประวัติการรับราชการ บรรจุข้าราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ตำแหน่งครู 1 โรงเรียนบ้านห้วยไค้ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย และศึกษาด้วยตนเองที่วิทยาลัยครูเลย จนจบปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย โทบรรณรักษ์ เมื่อพุทธศักราช 2528 พุทธศักราช 2524 ได้ย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอท่าลี่ พุทธศักราช 2541 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนบ้านท่าลี่จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 42 ปี และได้วันทวีคูณ 9 ปี 6 เดือน รวมอายุราชการทั้งสิ้น 52 ปี ความภาคภูมิใจในอาชีพข้าราชการครู ตลอดระยะเวลาที่รับราชการจนเกษียณอายุราชการ คือการได้เห็นลูกศิษย์เป็นคนที่มีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและสังคม เป็นความรู้สึกที่ดี จริงๆแล้วไม่อยากที่จะเป็นครูเลย แต่ด้วยโอกาสและจังหวะของชีวิตทำให้ได้เข้ามาสู่ในอาชีพนี้ และก็รักในอาชีพนี้ค่ะ เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางช็อกใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรตินี้ไว้ในใจชน บ้านหลังนี้มีรักอุ่นไอรัก เป็นที่พักใจกายไม่หมองหม่น บ้านหลังนี้มีพี่น้องปองกมล บ้านหลังนี้ฉันรักผูกพันเอ่ย สุดท้ายขอขอบคุณน้องๆลูกๆทุกคน ที่ดูแลกันมาตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับคติข้อคิดนะคะที่อยากจะฝากต่อลูกๆคุณครูรุ่นใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปก็คือ ให้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และก็ทำหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีที่สุดและต้องมีความอดทนเป็นอย่างมากบางครั้งอาจจะท้อแท้บางครั้งอาจจะท้อถอยแต่เพราะว่าความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันนะคะแต่ด้วยจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คืออยากให้ลูกศิษย์ที่ตัวเองสอนเป็นคนที่มีความรู้และก็เป็นคนดีและอยู่ในสังคมได้นะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่ สร้างคนจริงสร้างคนกล้าสร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำต หลังรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์